ก็ถัดมานะครับก็ลองมาดูตัวอย่างที่ 2.23 ดูบ้างนะครับ ก็คือ ตัวอย่าง อย่างตัวอย่างที่ 2.23 เนี่ยเขา มีระนาบอยู่ 2 ระนาบก็คือ ระนาบ x บวก y แล้วก็บวก square root 6 z ลบ2เท่ากับ0แล้วก็ระนาบ x บวก y ลบ6ลบ square root 6 z ลบ5เท่ากับ0ครับอันนี้เขาให้เราหามุมแหลมซึ่งอยู่ระหว่าง 2 ระนาบนี้ฉะนั้น ทีนี้วิธีแก้ปัญหานี้ก็คือ ถ้าเราเขาให้สมการระนาบมาแล้วก็ อันดับแรกเลยก็คือหา เส้นตั้งฉากหรือ normal vector ที่ตั้งฉากแต่ละระนาบซะก่อนครับ นั้นถ้าเกิดเรารู้เส้นตั้งฉากแต่ละระนาบแล้วก็เอามา dot กัน แล้วก็จะ ใช้สมบัติของ dot product ก็สามารถที่จะหาค่าได้ครับดังนั้น จากที่ผ่านมานะครับ ครั้งที่แล้วเราก็รู้ว่าถ้าเกิดว่าเขาให้สมการระนาบมา เราไอ้สัมประสิทธิ์หน้า x y z เนี่ยมันก็คือ ไอ้ตัว normal vector ฉะนั้น อย่างระนาบที่ค่อยมาระนาบแรกก็คือ x บวก y บวก square root 6 z ลบ2เท่ากับ0ฉะนั้น เขาจากสมการระนาบนี้เราก็สามารถที่จะหา normal vector หรือว่า vector ที่ตั้งฉากกับระนาบ นี้ก็คือเราให้เป็น n1 ฉะนั้น normal vector ของระนาบที่ 1 หรือว่า n1 ก็จะมีค่าเท่ากับ สัมประสิทธิ์ของ x y แล้วก็ z ฉะนั้นสัมประสิทธิ์ x y z มันก็คือมีค่าเท่ากับ 1 1 แล้วก็ square root 6ถัดมาตัวสมการระนาบที่2ครับ ก็เช่นกันก็คือเราสามารถที่จะหา normal vector หรือว่า vector ตั้งฉากกับระนาบอย่างระนาบที่2เนี่ย เราให้เป็น vector ตั้งฉากของระนาบก็มีค่าเท่ากับ n2 ครับ n2 เราก็มาดูสัมประสิทธิ์ x y แล้วก็ z ก็จะมีค่าเท่ากับ 1 1 ลบ square root 6ดังนั้น เราก็จะได้ค่า เวกเตอร์ที่ตั้งฉากกับ ระนาบที่ 1 ก็คือ 1 1 square root 6แล้วก็เวกเตอร์ที่ตั้งฉากกับระนาบที่ 2 ก็คือ 1 1 แล้วก็ลบ square root 6จากนั้นก็ใช้คุณสมบัติของการ dot product ก็คือ การ dot product ระหว่าง normal vector n1 กับ n2 dot กันจะมีค่าเท่ากับขนาดของ n1 n2 คูณกับค่า cos theta cos theta ก็คือมุมการกระทำระหว่างเวกเตอร์ n1 กับ n2 จากนั้นก็คือมุมที่กระทำกันระหว่าง <coughs> ระนาบที่ 1 กับระนาบที่2เอง จากนั้นก็ใช้คุณสมบัติของ dot product จากนั้นเราก็จะได้ cos ซึ่งปกติเราก็จะได้ cos theta เท่ากับ เวกเตอร์ n1 dot product กับเวกเตอร์ n2 แล้วหารด้วยขนาด n1 แล้วก็หารด้วยขนาดเวกเตอร์ n2 แล้วก็แทนค่าเข้าไปนะครับ จากนั้นเราก็ take arc cos เนี่ย take arc cos ก็จะได้ arc cos ลบ1ส่วน2ก็จะมีค่าเท่ากับ2ส่วน3พาย ซึ่งไอ้มุม2 2 2 2ส่วน3พายเนี่ยมันจะเป็นมุมป้าน ดังนั้นถ้าเกิดเราจะหามุมแหลมเนี่ยเรา ถ้าเส้นมันตัดกันก็เอา 180 องศาลบมุมป้านก็ที่มุมที่เหลือก็จะเป็นมุมแหลมฉะนั้น 180 องศามันก็คือพายลบด้วยมุมป้านก็คือ2ส่วน3พาย คำตอบที่ได้ก็คือพายส่วน3เรเดียน อันนี้ก็คือพายส่วน3เรเดียนก็อยู่ที่ประมาณ 60 องศาครับ ก็คือเป็นมุมแหลม ของระนาบที่ตัดกันประมาณนี้ ก็ ทีนี้ในหัวข้อถัดมาเนี่ยในนิยามที่ 2.9 เนี่ยก็คือ ถ้าเรามีเวกเตอร์ A แล้วก็เวกเตอร์ B นะครับ เขา ให้หาส่วนประกอบของเวกเตอร์ A ที่อยู่ไปในทิศทางของเวกเตอร์ B หรือ ถ้าเราใช้คำ อธิบายเป็นก็คือการหาภาพฉายของเวกเตอร์ A ที่ทับลงบนเวกเตอร์ B เขาใช้เขียนแทนด้วย projector นะก็คือ อันนี้คือ vector component of A along B เนี่ยก็คือ projector ก็คือ ขนาดของเวกเตอร์ A ที่ทับลงบนเวกเตอร์ B นะฉะนั้นซึ่งไอ้ภาพฉายของเวกเตอร์ A ที่ทับลงบนเวกเตอร์ B เนี่ยมันก็จะมีเป็นดังสมการเนี่ยก็คือ ค่าที่ได้คือจะมีค่าเท่ากับเวกเตอร์ A กับเวกเตอร์ B แล้วก็หารขนาดโดยของเวกเตอร์ B นะครับ ฉะนั้น ก็ดังภาพนี้ครับ ถ้าสมมติว่า อันนี้คือเวกเตอร์ B ส่วนอันนี้คือเวกเตอร์ A ถ้าเกิดว่าภาพเงาของเวกเตอร์ A เนี่ย มันจะทับลงบนเวกเตอร์ B กรณีแรกก็คือ ถ้ามุมธีต้าที่กระทำกันระหว่างเวกเตอร์ A กับเวกเตอร์ B มันเป็นมุมป้านก็คือมากกว่า 180 แต่น้อยกว่า มากกว่า 90 แต่น้อยกว่า 180 เนี่ย ก็คือมากกว่าพายส่วน 2 น้อยกว่าพายเนี่ย มุมที่ได้ก็คืออันนี้คือมุมที่ เงาของเวกเตอร์ A ทับลงบนเวกเตอร์ B นะครับอันนี้ ในกรณีที่เป็นแบบมุมป้าน ถ้ามุมที่กระทำกันระหว่างเวกเตอร์ A กับเวกเตอร์ B มันน้อยกว่า 90 องศา ก็คือมากกว่า 0 น้อยกว่า 90 ก็คืออย่างรูปนี้นะครับ รูปนี้ก็คือ เงาของเวกเตอร์ A จะตกกระทบลงบนเวกเตอร์ B ก็คือตรงนี้นะครับ ฉะนั้น หรือในกรณีหนึ่งที่มุมกระทำระหว่างเวกเตอร์ A กับเวกเตอร์ B มันเป็นมุมฉาก ฉะนั้น ภาพหรือว่า องค์ ภาพฉายของเวกเตอร์ A ที่ทับลงบนเวกเตอร์ B มันจะมีค่าเท่ากับ0ครับเพราะว่า อันนี้ก็คือเวลาเราเอาไปฉายส่องจากด้านบนลงมาข้าง ลงบนเวกเตอร์ B มันก็จะมีประมาณ dot เล็กๆครับ ก็ ประมาณว่าเป็นมีค่าเท่ากับ0ครับประมาณนี้ ฉะนั้นถ้าสมมติว่าอย่างตัวอย่างที่ 2.4 เนี่ย เขาอยากจะหาส่วนประกอบของเวกเตอร์ A ซึ่งเวกเตอร์ A มีค่าเท่ากับ i บวก 2j แล้วก็บวก 3k เนี่ย ว่า ภาพของ เวกเตอร์ A ที่ทับลงบนเวกเตอร์ B เวกเตอร์ B ในกรณีนี้ก็คือ 3i ลบ 2j แล้วก็ลบ k มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ แล้วก็ใช้สูตรเลยก็คือ projector A หรือว่าภาพองค์ประกอบของเวกเตอร์ A ที่อยู่บนเวกเตอร์ B ก็คือมีค่าเท่ากับเวกเตอร์ A dot เวกเตอร์ B เลยหารด้วยขนาดของเวกเตอร์ B แล้วก็แทนค่าเข้าไปก็จะได้ออกมาไม่มีอะไร <coughs> อันนี้ก็คือเป็นลักษณะการหาภาพ ของภาพเงาของเวกเตอร์หนึ่งที่ตกกระทบลงบนอีกเวกเตอร์หนึ่งครับอันนี้ ก็ ประมาณนี้ ซึ่งเราจะใช้คุณสมบัติ เราใช้คุณสมบัติของภาพฉายของเวกเตอร์ A ที่ทับลงบนเวกเตอร์ B เนี่ยสามารถที่จะนำมาใช้ประยุกต์ใช้ในการหาระยะทางครับ หาระยะทางระหว่าง <coughs> จุดตั้งฉากหรือว่าหาระยะทางตั้งฉากจากจุด A ไปยังระนาบ ได้ ก็คืออย่างสมมติอย่างสมการที่ 2.23 ก็คือสมการนี้ครับก็คือระยะทาง ระหว่าง จากจุด A นะครับ ระยะทางตั้งฉากจากจุด A ไปยังระนาบครับก็คือใช้สมการที่ 2.23 สามารถหาได้ครับ อันนี้ ก็คือใช้หลักการที่ภาพฉายทับลงบน เวกเตอร์นะครับประมาณนี้